สวัสดีครับ มาพบกับ Mitsubishi Xpander 1.5 GT ปี 2018 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 489,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะ ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,700 ครับ 84 งวด รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยชนครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอด สภาพบางเดิมครับ รถสภาพพร้อมใช้งานเลยฮะไร้ตำหนิ ภายในสวยนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็ก ABS วิทยุเครื่องเล่น จอกล้องถอย เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ สภาพสวยครับ ไม่มีขาด ไม่มีแตก ปุ่มพุชสตาร์ทนะฮะ มีแอร์แถว 2 แถว 3 พร้อมครับ แอร์ราวหลังคา เบาะด้านหลังก็กว้างๆครับ คนนั่งแถว 3 สะดวกสบายพับเรียบได้นะครับ เครื่องเกียร์ปกตินะครับ รถเข้าศูนย์ตลอด เลขไมล์แค่ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ บุ๊คเซอร์วิสครบ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพ สนใจโทร 061-443-2829